อาวุธไทย Thai Achira Dab Jaoram หากสังเกตการเคลื่อนไหวของนักดาบสองคนนะครับ จะพบว่าการเคลื่อนไหวนั้นเป็นการเคลื่อนเพื่อ หลอกล่อ หลบเล่นอยู่กับดาบนะจะไม่ออกจากอาวุธไกลนักนะจะพัวพันกันอยู่ใกล้ๆซึ่ง เราจะมีวิธี ในการรับหรือโต้ตอบ ในจังหวะที่ฉับพลัน และในการฝึกวิชานี้นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นศาสตร์นะที่มีศิลปะมีศาสตร์ของตัวเองนะจึงสามารถทำซ้ำได้นะครับผู้ชมจะเห็นว่าครูและศิษย์นะมีท่วงท่าคล้ายคลึงกันการหลบการเยื้องย่างการออกอาวุธการรับอาวุธนะฮะ รวดเร็วฉับพลันท่วงทันกันนะด้วยความที่เขาเป็นศาสตร์วิชาที่สามารถฝึกได้นะคุณสามารถเรียนได้และสามารถก๊อปปี้ลอกแบบวิชาออกมาได้นะแล้วเป็นตัวของตัวเองนะคุณสามารถออกลีลาดาบในแบบของคุณโดยมีพื้นฐานจาก Dab Jaoram ได้นะซึ่ง ก็เริ่มจากการฝึกออกอาวุธฟันเป้านะฮะ ฝึกออกอาวุธฝึกรับอาวุธฝึกโต้ตอบ ฝึกการป้องกันในรูปแบบต่างๆและการเคลื่อนที่นะฮะทุกคนเรียนได้ครับ